กราบสวัสดีท่านที่มีเมตตา เอ่ย
เอยแล้วเมตตา
ว่ายกมือพันนาด้วยวาจาจริงใจ
เอยแล้วจริงใจ
ว่าเชิญทุกท่านสดับรับชมละครหนูขอกราบวิงวอนมาดูละครได้ไหม อะไร
แล้วมันเรื่องอะไรอ่ะ
อ๋อก็เรื่องวงกลมน้ำนมแม่ไง
เอ้า แล้วถ้าจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษอะจะเรียกว่ายังไง
The Caucasian Chalk Circle
โอ้โห และผู้กำกับผู้แต่งเรื่องนี้คือใครล่ะ
เบโทเบรก
โอ้โห แหมละครเรื่องนี้ระดับประเทศเลยนะ
ระดับโลก
ใช่ระดับโลกปรับมาเป็นเวอร์ชั่นไทยอยากรู้ไหม
อยากรู้
อยาก
อ๋อมาเถิดทุกท่านฉันขอร้องมาเถิดมาช่วยจับจองไม่ต้องข้องใจ ผู้กำกับฉันเรียกป้าบินลันฟ้ามาจากอังกฤษ
จากอังกฤษเลยนะ
ระยะเวลา4 อาทิตย์ป้าอุทิศด้วยใจ
เอยแล้วด้วยใจ
ละมาเถิดทุกท่านมาชมละครน้ำนมแม่มาช่วยกันเลี้ยวแลแกะแก้ไข นักแสดงตั้งใจมาโปรโมทขอทุกท่านจงโปรดว่าพินิจไว้26 27เอา26 27 มี
27 นา
นาคมมา 26 27ละมีนาคมละขอเชิญท่านมาชมน้ำนมแม่ได้ไหมผู้กำกับสาวๆไว้กำลังเติบโต
ค ม 27 เอยแล้วเติบโต
ชื่อเฮเซลขอโชว์ละครเวอร์ชั่นไทย
เอยเวอร์ชันไท
แม่ครูช่างเขาก็นั่งเล่นด้วยนะดนตรีสดประทะกับไก่ชิงชัย
ย
ไก่
พระเอกในเรื่องอันนี้แม่ช่างดื้อชะมัด
ใครอ่ะ
เอ้ย
ดื้อชะมัด
ชื่อพี่ท่านฐานะชนจัดจัดและอยากจะดัดนิสัย
โอ้โห คนที่ชอบเขียนหนังสือนิตยสารยามเช้าเนี่ย
นี่แผนที่ท่านมาอย่าพึ่งง่วงงวย
เอยแล้วง
มาเถิดนะจ๊ะมาด้วยช่วยเป็นกำลังใจ
ยกำลังใจ
มาดูละครนะจ๊ะนะจ๊ะวันที่ 26 รอบแรก 1 ทุ่มตรงส่วน 27 นะครับบ่าย 2 รอบที่ 2 1 ทุ่มตรงมาดูเลย
ที่โรงละครอารีนาปทุมธานีคณะละครมรดกใหม่
International Theater
โทร
02
904
5665
ดูฟรี
ไม่เสียตังค์